พี่กาแฟหนีเลย <laughs> ขยับมานั่งที่ใหม่ <laughs> ตามติดติดจ้ะ ตามติดติดจ้ะ ไปไหนไปด้วย <laughs> พี่กาแฟพาเดินจงกรมไหมหัน เออ โอ้หนอ ตามติดเป็นเงาจริงๆด้วย
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ
ฮัลโหลจ้าเอ๋ว่าไงคะเบบีกับเพื่อนซีสวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆนะคะ โอ้มานอนเฝ้ากันอีกแล้ว ระหว่างที่พ่อไม่อยู่นะคะ พ่อไปตัดไม้ กาแฟบอกเดี๋ยวหนูเฝ้าน้องให้เองจ้า เฮ้ย ความน่ารักนะคะ ความสดใสของเด็กหญิงใบข้าว แล้วก็เพื่อนซีต่างสายพันธุ์นะคะ พี่กาแฟ เพื่อนคู่ใจของใบข้าว ไปไหนไปด้วย มานั่งเฝ้ากันนอนเฝ้ากันอีกแล้ว อันนี้ก็เฝ้าพี่ไม่ไปไหนเลย ติดพี่มากเนี่ยยืนเฝ้าเขาอยู่นี่แหละ นอนลงสิคะ หนูน้อย หนูนอนลงสิลูก เอามันเย็นนะคะ ตรงนี้กาแฟก็เลยมานอน ชอบมานอนตรงหลุม หลุมใบข้าวขุดไว้ ใบข้าวเฮ็ดกับดักหลุมไว้พี่กาแฟ มาติดกับดัก ขอบายแน่กะกังห่วงอย่าได้คิดที <laughs> ไปไหนพี่กาแฟ กาแฟจะไปไหนครับ สุดหล่อ เออ ย้ายที่นอนครับ มือน้อยๆครับ พี่ย้ายไปตรงไหนก็ตามเขาไปทุกที่เลยนะใบข้าว ฮะ ช้างก้านกล้วย เว้ย เอ้ย นอนลง นอน ย่อขาแล้วก็นอนลง นอนล่ะ นอนกับพี่นะแม่ ตามติดเหมือนเงาตามติดตัวเลยนะ หนูจะน่ารักไปไหนเนี่ย เฝ้าพี่อยู่ได้ เด็กน้อยเอ้ย หนูบ่ง่วงติลูกเขา นอนแหม นอนเถอะแหม หนูไม่ง่วงเหรอ วาย เอกกาแฟหนีเลย <laughs> ขยับมานั่งที่ใหม่ <laughs> ตามติดติดจ้ะ ตามติดติดจ้ะ ไปไหนไปด้วย <laughs> พี่กาแฟพาเดินจงกรมเลยหัน เออ โอ้หนู ตามติดเป็นเงาจริงๆด้วย ไม่ตาย หนูบอกแล้วไงพี่ไปไหนหนูไปด้วย <laughs> หนูหาเพื่อนเล่นอยู่ พอดีพี่กาแฟเข้ามาพอดีเลย เอานอนละนอนลงเนี่ย เออมันเย็นดีด้วยเนี่ย นอนลง กาแฟก็ไม่ได้กลัวแม่ต่ายนะคะ โอ้พอดีหลุมเลยอ่ะกาแฟ โอ้แม่ต่ายเป่า เป่าดินใส่ ปกล็อกพอดีเลยกาแฟ ใบข้าวขุดไว้ให้พอดีตัวเป๊ะ นอนแบบไม่ได้เกรงใจแม่เขาเลยนะ มานอนเฝ้าลูกเขาเนี่ย เฝ้าทั้งแม่ทั้งลูกนะ เนี่ย เขาไม่ได้เฮ็ดหยังเลยนะ เขายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะกาแฟ <laughs> กลัวแม่ต่ายกวน หลบหนี เอ้ยเนาะ มีความน่ารักไม่ไหวแล้ว น่ารักอะไรเบอร์นี้ อยากนอนแล้ว ตาหนูจะปิดอยู่แล้ว แต่หนูก็ไม่นอนสักที เพราะว่าหนูรักเขาสิ หนูก็เลยเฝ้าติดตามตัวเป็นเงา ขอบายแน่พี่กาแฟเอ้ยเอ้ย เฮ้เฮ้เฮ้ มือหน่อย มือหน่อย ก็ขยับขาออกซื่อๆ ก็ตกใจละ ทั้งอยากจับ ทั้งย้านเขาขู่ โอ้ย หาวนอน แล้วหนูทำไมไม่นอนลูกฮะ นอนลงข้างพี่กาแฟน่ะแหม นอนด้วยกัน เร็ว นอนลง มันจะได้เย็นๆ พี่กาแฟมาเฝ้าหนูแล้ว หนูก็นอนเลย หลับเลย ชุปุ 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 คนอัวกันอยู่พี่น้องเอ้ย ถ้าพี่กาแฟเข้ามาข้างในนี่ หนูไม่ได้ทำงานทำการอะไรหรอก <laughs> หนูจะมายืนเฝ้าพี่อย่างนี้แหละ หนูจะไม่นอนหรอก <laughs> แม่ตายเพิ่นคันหนู เพิ่นเอาไม้เกาหูเพิ่น เอาลำหญ้าเกา เกา เกา ถู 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 เออ คัน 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 เออ อุ๊ย ลำหญ้าได้ประโยชน์ทุกอย่าง แรดเช้า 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 หาวนอน ขอรอเอ้ย เด็กน้อย 10 เดือน ยังตัวเท่าเดิมอยู่เลย โอ้ ดูเอานะครับ แม่ๆ ดูเอานะคะ จักแม่นอีหยังละเด้อนี่ <laughs> อ่ะ ย่อสวยหน่อยจ้า ย่อสวยหน่อยเร็ว อ่ะ จ้า ย่อสวย อ่ะ จ้า ย่อสวย จ้า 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 อ่ะ จ้า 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 อ่ะ จ้า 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 ถ้าได้อยู่ด้วยกันนี่ โอ้ย ถูกใจเลย ดูไม่เปิดไม่เบื่อนะคะ ดูช้าง ช้างกับน้องหมา เพื่อนรักเพื่อนซี้ต่างสายพันธุ์ เพื่อนรักร่วมโลก ไม่ว่าจะพันธุ์ไหนต่างสายพันธุ์ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันได้ ใช่ไหมใบข้าว ชิมิชิมิ ตีจักบาทแน่นะ กันเจียวเถอะวะ ตูดนี่มีเจ้าของบ่นอ ตูดนี่มีเจ้าของบ่นอ เขาไปแล้ว เขาไปไหนล่ะ เขารำคาญเด็กน้อย เขาลุกหนีไปที่อื่นแหละ โอ้ย เขาหนีไปที่ไหนหนูก็ตามไปทุกที่ ตามไปสิคะ รออะไร <laughs> เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะแม่ๆ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกยอดไลค์นะคะ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณา ขอบคุณที่กดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ สายย่อ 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 สายย่อหน่อยเร็ว ฮึ ฮึ ฮึ